จะไปไอ้นี่เที่ยวทะเล แต่น่าจะยังไม่ไปเร็วๆนี้ครับ ต้องดูก่อนนะบอกไว้ก่อน เลยจะไม่จำเป็นต้องสนเหล่าในโลกที่ซีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หน้ากากกูมาไงวะ แฮมแฮม ไอ เจอ กูจะกลับไปเป็นคนละ กูรู้สึกว่าทรงผมกูหลากหลายเกินไปแล้วบางทีอ่ะไอ้เฮ้ย มันม่วงกูอยู่ไหนวะ คิดถึงไหมวันวานว่ะ <coughs> สวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดีครับมึงดูรอยสักว่ะมึงดูรอยสักมันว่ะ เขาไม่มีรอยอื่นแล้วเหรอโอ้โหคาร์บอนกินคอไอ้เหี้ย <laughs> กูกลับไปใช้สีผมเดิมดีฝ่า26 54ป่ะวะ ไปศัลยกรรมมาศัลยกรรมเท่าไหร่วะคนดู มันศัลยกรรมได้ไหมเนี่ย การสภาหรือต้องซื้อบัตร reskin เอา โอ้โห บังจัด มีคนเราชมกันมาไม่เกินใจ อ๋อขัดบ้างนะคออ่ะ เปลี่ยนสีผิวฮะ ฮะ ขัดบ้างนะคออ่ะหมายความว่าไงครับ ไม่ดำครับนี่มันเป็นเทนเขาก็ดำกันทั้งเมืองอ่ะ สวัสดีครับ
ครับ
ทำอะไรคนเดียวครับเนี่ย
ยืน ยืนรอ พี่แต่งตัวครับ
พี่ใช่ไหมครับ
พี่ครับพี่เพิ่งไปที่นี่มาไปเปลี่ยนชุด ดีเพิ่งออกจากช่างมา
อ๋อ อ่ะเป็นช่างเหรอครับ
เปลี่ยนชื่อแป๊บ
ครับ
ครับผม
ตอนนี้ไม่ได้เป็นไรตอนนี้เป็นประชาชน
อ๋อ ดีแล้วครับออกจากอู่มาดีแล้วครับ อู่นั้นมันมีแต่อาถรรพ์ครับมันอย่าไปอยู่เลยครับมันไม่มีความดีหรอกครับตรงนั้นอ่ะ
ไม่ เอา
มาอยู่กับผมดีกว่า ฮะมึงจะบอกนะพี่มึงคนนี้อ่ะเอ้า กูขอเปิดแม่งก่อนเลยแหละหึ หึ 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 แม่งเจอโจทย์ว่ะ หึ หึ เฮ้ยพอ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 เฮ้ยเฮ้ยต่อยไหมอ่ะ เรื่องราวของไอเดนมีบัตร reskin ขายมั้ย
ไม่มีไม่มี
แล้วแต่เหอะไอ้เหี้ย
มันไม่มีตั้งนานแล้ว
มันต้องไป reskin กับใครเงี้ย
ไป reskin กับหมอไง
โอ้กูต้องไปหาหมอแล้วเนี่ย
หมอทับ reskin หน่อยครับ
โกหกไง เรื่องราวของเราที่มันเป็นเรื่องหนึ่งคืนนี้หมอไปเขาออกเวรนะ หมอไปเขาออกเวรแล้วเอ้ยเขาไม่ได้ออกเวรดิเขาลาหยุดพักร้อน ประมาณเดือนหนึ่งมั้ง น่าใช่ นี่ต้องแบบไอ้นี่ไปหาหมอคนอื่นก่อนนะขอลองดูก่อนว่ามัน reskin จริงหรือเปล่ากับหมอเนี่ย ใช่เหรอ ลาครบ3 วันไหมเขาเป็นรุ่นโต เออ หมอครับหมอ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 อยู่ไหมครับ ฮะ
มันไปขัดกับกฎข้อที่บอกว่า
<laughs>
แก๊งที่มี story
เดี๋ยวออกก่อนนะครับ
เรา จะไม่ฉีดยาให้ทุกกรณี
หมอครับ นิดนึงได้ไหมครับตรงนี้นิดนึงได้ไหมครับ
ถ้ามันมีกฎข้อนี้อยู่ มันก็ไปขัดกับเรื่อง
ครับ
ถ้าจะ reskin นี่ต้องศัลยกรรมกับหมอแล้วครับ
ตรง
ใช่ครับ
แล้วหมอตอนนี้รับได้ไหมครับ reskin ตอนนี้เลย
ตอนนี้ยังไม่ได้ครับหมอขอประชุมแป๊บนึง
อันนี้
อ๋อประชุมเหรอครับ
คือกฎ
ใช่ครับหมอประชุมมันอยู่ครับ
วันนี้ผมก็เคยเป็นหน่วยงานแพทย์เก่าเหมือนกันต้องให้ผมช่วยอะไรไหมครับ
ถ้าเรา
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
มันจะ
อ๋อเคยเป็นหัวหน้าใหญ่เลยนะ
กฎมันจะ
หัวหน้าชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อ นี่ครับ
ใช่เพราะว่า
สมรักครับ
การเล่น story มันมีเขียนไว้อยู่แล้วว่าแก๊งที่มี
ไม่เคยได้ยินอ่ะ
story เราจะไม่ฉีดยาให้
ยังไงเดี๋ยว
กรณี
รบกวนออกก่อนนะครับให้หมอประชุมก่อน
นะครับนะครับ
มันก็คือแก๊ง
วู้ เฮียหมอมาจะประชุมกันทำไมวะ โอ้ยแม่งกูจะ reskin แม่งก็ไม่ได้รีทำไมมันต้องมาประชุมกันตอนนี้ วันๆกูเห็นแม่งยืนอย่างเดียวไม่มีประชุมวันนี้มันต้องมาประชุมกันวันนี้ด้วยเนาะอ้าวรถกูนี่
พี่ชายใหญ่สวัสดีพี่
วันนี้น้อง รถใครวะ แล้วรถกูมันหายไปไหนวะเนี่ยเฮ้ย ฮะ เรียววันมันเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วเหรอฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับเรียววัน เรียววันครับ โอเคเมินกู ได้ อัปเปอร์ อัปเปอร์เพื่อน เฮ้ยทำไมมันมีแต่คนเงียบวะเฮ้ยฮัลโหลทำอะไรกันเนี่ยเรียววันอยู่ไหมครับฮัลโหล ไอเฮียครับ ไอเฮียชิ มากูไม่ไหวแล้วเหมือนกันว่ะไอ้เฮียกูก็มีความอดทนนะเว้ย ไม่ไหวแล้วว่ะ ไอ้เฮียมันเป็นอะไรกันวะมันไม่ตอบกูว่าเฮ้ยฮัลโหลทำอะไรกันเนี่ย ฮัลโหลมึงได้ยินไหมเนี่ยครับ เฉย เชะหนึ่ง เชะสอง ยืนเป็น NPC เอาดีๆไอ้ที่เขาเดี๋ยวนี้ที่เขารันกันใน TikTok หรือเปล่าใช่ปะ ที่เขาขอบคุณข้างขอบคุณข้ามขอบคุณข้าม โอ้ยดีรังมาดีขอบคุณข้ามของข้ามไอ้เหี้ยเอ้ยกูแม่งเลื่อนไปกูจะดูไลฟ์แม่งไม่มีใครดูแม่งมีแต่ NPC อะไรก็ไม่รู้ ไม่มาขอบคุณครับมันเต็ม TikTok เลยอะ เอาดีๆเดี๋ยวนี้มันนิยมกันแล้วแน่ มันเป็นแนวนั้นแล้วแน่ฮัลโหล <laughs> กูตาย จีจี กูเพิ่งตอรอคนไหนได้บ้างไหมเนี่ยหน่วยเรื่องหน่วยงานเขาประชุมกันหมดเลย เช็คอินหน่อยเด้ เฮ้ย ฮัลโหลครับตอรอครับตอรอ
ครับ
อุ้ยอุ้ย เก็บมันนึงครับ มาตรงนี้ได้ไหมครับมันตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
ตอรอครับมีรถพาไปส่งพาวหน่อยได้ไหมครับไม่มีรถเลยอ่ะ
อาม
อ้าว
หนูก็ไม่มีเหมือนกันครับ
โอ้ย
นี่ไงสเก็ตบอร์ด
แต่เก็ตปอมมันไปไม่ถึงมันไปแล้วก็ล้มไปแล้วก็ตายไม่เอา
ไปถึง
ไปด้วยได้ไหมเอารถมาหน่อย
ลงนิดเดียวเอง ไม่มีรถครับ
โอ้ดูเอาแค่นี้พาประชาชนไปส่งไม่ได้
พาไปส่งได้แต่มันไม่มีเนี่ย
ทำเพื่อประชาชน
เดี๋ยวเดินไปส่งก็ได้ปะ
เอาแล้วขึ้นเสียงทำไมอ่ะ
ไม่จุนเถียงครับพูดเสียงดัง
ไปครับไป ไปครับไปไป
ไม่เอาโดนดุ
อ้าวแล้วบอกจะพาไปส่งดูดิตอรอโกหก ตอรออะไรโกหกบ่อยจัด
กันหา2 เมตรพี่ยืนตรงนั้นหนูยืนตรงนี้
โกหก ไม่รู้แหละ
ไม่โกหก
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ซื้อเต้าเทียนพวงมาก
เจ้าเทียนจะไปฟ้องพวกผบจะไปฟ้องยศใหญ่ระวังโดนดอกพวกเด้งงานด้วยแค่นี้แหละ ฟ้องจริงตลอไม่ควรโกหก
บ๊ายบาย
ได้บายบายเยาะเย้ยว่าไงนะ เฮ้ยเอาไอ้เชี่ยต่อยเองเฉยเลย ฮัลโหลเทียน
นี่ไง ใครครับเนี่ย
เทียน
จาด้า
จ้าจ้า อือหือ
อย่าครับอย่านะอุ้ย คุณตำรวจฟ้องครับ
<laughs>